ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดให้น้องๆอาชีวศึกษาทั้งหมด 8 วิทยาเขตนะฮะวิทยาลัยมาทดสอบฝีมือกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหลักสูตรที่ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยได้ร่างมาตั้งแต่ปี 2563 แล้วก็เรามีการจัดหลักสูตรทั้งผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็นักเรียนศึกษาเนี่ยมาทั้งหมด 6 รุ่นนะครับวันนี้ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าหลักสูตรเนี่ย สามารถที่จะนำมาแข่งขันแล้วต่อยอดเพิ่มทักษะฝีมือให้กับน้องๆในกลุ่มอาชีวะที่เตรียมตัวที่จะไปสู่สถานประกอบการได้ทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลานะครับอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่น้องๆทีมแรกนะครับกำลังแข่งขันเราก็จะมีการทำ preventive maintenance หุ่นยนต์เป็นในเรื่องของขั้นตอนการแข่งขันนะครับเราก็จะมีโจทย์นะครับอยู่ประมาณ9 step ในการที่จะให้ผู้แข่งขันเนี่ยทำตาม requirement ที่เรากำหนดไว้ก็เริ่มตั้งแต่เราจะต้องทำให้หุ่นเนี่ย เขาเรียกว่าไม่รู้ตำแหน่งตัวเองนะครับหรือที่เรียกว่า encoder loss นะครับก็คือ encoder มันหายไป ทางผู้ทีมเข้าแข่งขันก็ต้องทำการที่จะ set parameter reboot ฮะให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถขยับขึ้นได้เสร็จแล้วก็มาทำ home position การทำ home position คืออะไรเนื่องจากว่าไอ้แขนกลหุ่นยนต์เนี่ยมันมี 6 มอเตอร์นะครับแล้วมันก็มีแขนจำนวน 6 แกนเพราะฉะนั้นแต่ละแกนเนี่ยมันจะมี mark point อยู่เราต้องทำ mark point ทั้ง 6 แกนเนี่ยให้ตรงกับ mark ที่ระบุไว้ ที่แขนนะครับพอ mark ได้แล้วเนี่ยเราก็ทำการ set home ของมันเข้าไปในทางซอฟต์แวร์พอเซตไปแล้วเนี่ยเราก็จะมา ทำการ calibrate นะครับ calibrate ถ้าเป็นหุ่นยนต์เชื่อมที่เราแข่งขันอยู่นะตอนนี้เราก็ต้องทำการ ตั้ง torque gauge นะครับให้ หัวเนี่ยมันอยู่ในแนวที่ถูกต้องแล้วก็ทำการ calibrate ซอฟต์แวร์โดยการเขียนโปรแกรมใส่เข้าไปให้มันอย่างน้อย 15 จุดนะครับเพื่อที่จะเอาไอ้โปรแกรมตรงเนี้ย ไปเข้าซอฟต์แวร์ calibrate ที่อยู่ภายใน พอทำได้แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ตามเดิมเหมือนที่เราใช้กันอยู่ในโรงงาน